สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเนทก็จะมาสาธิตสำหรับตัวลู่วิ่งไฟฟ้า WORLD MASTER รุ่น GT7S ค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ แต่บอกได้เลยว่าคุณสมบัติของรุ่นนี้นะคะ พิเศษมากๆ เพราะว่าสายพานลู่วิ่งนะคะ หน้ากว้างถึง 56 เซนติเมตร ยาวถึง 160 เซนติเมตร มอเตอร์นะคะใช้มอเตอร์ AC มอเตอร์ 5.0 แรงม้า แรง peak อยู่ที่ 10 แรงม้า สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง 24 ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ แล้วก็สามารถรองรับน้ำหนักผู้ใช้งานได้สูงสุดถึง 180 กิโลกรัม ส่วนความชันนะคะ เราสามารถปรับความชันได้สูงสุดถึง 20% แล้วส่วน speed นะคะ เราสามารถ speed ได้สูงสุดถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่ะ GT7 รุ่นนี้นะคะ เหมาะสำหรับการใช้งานในโรงยิม คลับเฮาส์หรือว่าฟิตเนสค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าโปรแกรมกันนะคะ ว่ามีอะไรให้เราเล่นกันบ้าง ค่ะ และนี่นะคะก็คือหน้าจอโปรแกรมของเจ้า GT7S ตัวนี้ค่ะ ค่ะ ความชันนะคะ เราสามารถกดได้ทีละ1ขั้นนะคะ โดยการกดปุ่มตรงนี้ค่ะ ค่ะ แต่หน้าจอของเรานะคะ เป็นหน้าจออัตโนมัติค่ะ เราสามารถปรับความชันได้ที่ระดับ 4% 8% 12% แล้วก็ 16% แต่จริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถปรับระดับความชันได้สูงสุดถึง 20% ค่ะค่ะ และนี่นะคะก็คือความชันที่ระดับ 20% ค่ะ ค่ะ ส่วน speed นะคะ เราก็สามารถ speed ได้ทีละ1ขั้นโดยการกดปุ่มตรงนี้ค่ะ แต่ว่าหน้าจอของเรานะคะ ก็เป็นหน้าจออัตโนมัติเช่นกันค่ะ เราสามารถปรับ speed ได้ที่ระดับ 4 ระดับ 8 ระดับ 12 แล้วก็ระดับ 16 แต่จริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถ speed ได้สูงสุดถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะค่ะ และนี่ก็คือระดับ speed ที่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะค่ะ ส่วนรุ่นนี้นะคะ มีโปรแกรมการวิ่งด้วยกันทั้งหมด 12 โปรแกรม โดยการกดปุ่มตรงนี้ค่ะค่ะ แล้วก็มีโปรแกรมการวิ่งอีก 3 โปรแกรมนะคะ ที่ให้ user หรือว่าผู้ใช้เนี่ยสามารถตั้งค่าได้เองค่ะ โดยการกดปุ่มตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ แล้วก็ส่วนโปรแกรมการใช้งานทั่วไปนะคะ เราสามารถเสียบเพลง MP3 ได้ที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะเป็นสาธิตวิธีการวิ่งค่ะ โดยการที่เราจะปรับความชันไปที่ระดับ 8 นะคะ ค่ะ แล้วก็ปรับสปีดไปที่ระดับ 8 เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือวิธีการสาธิตการใช้งานสำหรับตัวลู่วิ่งไฟฟ้า WORLD MASTER รุ่น GT7S ตัวนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการออกกำลังกาย ขอบคุณที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ